ตู้เอาเมียนบาดนี้เนาะ
นี่เละคือกันบ่มาล่ะ
โดยยาอันเดียวกันให้กินเบิดถงก่อน ตัวนี้เก็บไว้กินถงนี้ก่อนก็ได้
ขอบอกขอบใจเลยเอออยู่ดีมีแห้ง
โดย เดี๋ยวแม่น้ำไปตู้ก็ได้เนาะ
เออวันนี้นะ
ตู้อ่ะ
ใจเด้อเด้
เออให้อยู่ดีไม่แห้งให้มันให้ยืนเด้อ
ออยู่ดีมีแห้ง ให้หมั่นให้ยืนเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
พวกให้
ไม่ ทุกไม่จมเฮ็ดหยังเฮ็ดไรเฮ็ดหน้ากับไม่ลุกไม่จมได้เอ้ย
มันให้พวกควายอย่างก็ให้ได้
โดยกับสำบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเนาะโดยพบพ่อกับสาวไลในมื้อนี้เนาะกะลงมา เฮือนอ้ายปัญญาเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยโดยก็คือทางอ้ายเพิ่นนี่กะมีทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะได้ฝากยามาให้เนาะพี่น้องเอ้ยกับ กาใส่น้ำร้อนนั่นแหละพี่น้องเนาะหรือว่าถุงเก็บน้ำร้อนเนาะห่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยห่มเนาะหรือว่าห่มตนโตบอนที่เจ็บปวดนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยแล้วก็มียานำเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยยานี้เพิ่นก็ได้ฝากมาให้ทั้งสาวไลเอามาให้ทั้งอ้ายเพิ่นเนาะหรือว่าเพิ่นเห็นคลิปอ้ายเพิ่นออกมาแบบว่า ย่างบ่ได้หรือว่าเป็นพิการหรือว่าเป็นรอยนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปวดตามกล้ามเนื้อตามตนตามโตเนาะโดยมื้อนี้ก็สาวไลก็ได้เอายามาให้ทั้งอ้ายเพิ่นเนาะหรือว่าเป็นทั้งอ้ายผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยครอบครัวเพิ่นนี่ก็มีกันอยู่สองคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็น่าสงสารอยู่เนาะโดยถ้าผู้รักผู้ใหญ่คนใดเห็นอยากช่วยเหลือหรือว่าอยากอุปถัมภ์ค้ำสู้ช่วยเรื่องข้าวเรื่องน้ำหรือว่าการอยู่การกินเนาะทางสาวไลก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ป้าตอนนี้กับทางสาวไลสิพาพ่อแม่พี่น้องเขาไปติดตามรับชมหรือว่าไปโอ้ไปล้มหรือว่าไปถามอาการทางอ้ายปัญญาเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าเป็นจังใดแน่เนาะโดยปะเข้าไปติดตามรับชมกันเลยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นทางเฮือนทางซ่านของอ้าย ญาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็คือ เราก็อยู่สองคนกับแม่ซั่นซะเนาะแม่คือว่าอายุเพิ่นก็หลายเติบแล้วว่าซั่นเนาะ โดยเพิ่นสิอยู่เฮือนอยู่ซ่านอยู่ดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็มาช่วงเช้าๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยจังใดก็ขึ้นไปติดตามรับชมด้วยเนาะว่าอาการของอ้ายตอนนี้เป็นจังใดแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยอันนี้ก็เป็นทางเฮือนทางซ่านเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ขึ้นเบิ่งก่อน อยู่เฮือนอยู่บ่แม่ตู้เอ้ย
จ้าจ้าจ้าโดยโดย้
โอ โดยขออนุญาตขึ้นเด้อ อึบโอ้ยขึ้นเยี่ยมขึ้นยามแม่ตู้อีกเทื่อนึงก่อนแม่พี่น้องเอ้ย ผมแม่ตู้แล้วกับปูสะต้อนรับอย่างดีได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ผมอ้ายปัญญาเฮากะ โดย เป็นจังไดเด้เนาะอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่เนาะ
เออ
โดยสำบายดีเด้ออ้ายปัญญาเด้อ
สบายดีสบายดี
โดยสำบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ โดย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 
สบายดี
เป็นจังไดแม่ตู้
มาดี
อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
สบายดี
โดย ตัว เป็นได้อ้ายปัญญา
เออ
อาการ
อาการเจ็บแอว
เจ็บแอวบ่
เออเจ็บแอวเจ็บหัวเข่า
โดย
โอ้ยเจ็บปวดขาส้ม
ยายคนนั่งได้ก็ไม่ได้นั่งผ่ากันนั่ง
นั่งหมูยุ่มนั่งหมูยุ่ม
เอาแม่ตู้จับเข้าไปหันอีกอยู่แม่ตู้ยับเข้าไปใกล้
ยังเจ็บก้นอยู่
ใกล้อ้ายปัญญานะ โดยเนาะเป็นได้แม่ตู้กินข้าวกินน้ำแล้ว
กินนะคนน้อย
กินแล้วบ่
กินนะเลย
กินแล้ว
เลยนะ
โดย
กิน
กินแล้วกินแล้ว
นั่งแม่ตู้นี่ลูกเต้าได้เหรอตู้
โอ้ยโรยบุมีนะลูกเอ้ย
บ่มีเท่าผู้เดียวนี่บ่
เจ้า
พ่อผู้เดียวนี่แหละเอ้
โอ มีเท่าอ้ายย่าผู้เดียวนี่เนาะ
อ
เจ้า
อืม
มีผู้เดียวกะคือสิแล้วนำมาเป็นบัดนี้เนี่ยไผเบิ่งบัดนี้
พูด นึกแล้วชี้แล้วอยู่ไปชี้แล้ว
กับแม่ได้เป็นคนเบิ่งบัดนี้เนาะ
อืม
เจ้า ฉันแล้วแม่นะบืนไปชี้แล้วไปหาเห็ด
โดย
ไปหาเพิ่น
มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำได้สะตุไผเฮ็ดน่ะ
หามา
แล้วลูกยากอีกนั่ง
ลุงยากอีก
บ่ยุ่ม มันเจ็บกระส้มร่นเจ็บกระส้มเหนียว
เขาน้ำกับลูกหลานลูกหลานเห็ดก็แล้วบ่เห็ดเดียวกล่าวแล้ว
ใช้สะดุกหลานบ่ได้มาเยี่ยมบ่
นายดองนี่ได้เรามาให้
ไผน่ะ
นายดองแล้วมาให้ก่อนนี่ชอบนึงกินนั่นล่ะ
โอ้บ่ได้มีข้าวมีน้ำบ่
เพิ่นมาแจก บ่
บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้เจ้าจักสิเฮ็ด
โดย แบบนี้อาการทั้งอ้ายย่านี่เป็นไงไข้ในบ่หรือว่าในไดอ้ายย่า
เลย
อะไรใครแล้วมัน เจ็บดูเลย
โดย
เจ็บขาส้ม
เจ็บขาส้มเนาะ
เจ็บขาส้มเจ็บหัวเข่าเนี่ย
มึงกว่าน่ะ
โอ
ไปคันบ่นี่มัน้คันบ่เก่า
เออคันนี่แหล้วมันคันมันเจ็บขาส้มเลย
โดย
ก็มันจุดนี้เช่ามันเช่าคอย่างคอเงียงไปได้
นี่เจ้าลูกนั่งได้อยู่ว่าตอนนี้นะ
เพิ่นนั่งกินนี่เด้เมื่อยเจ็บก้นน่ะเอาห้องนั่ง
นั่ง ลงพอบางหนึ่งอยู่แล้ว
อ๋อ
นุ่งนั่งใครเนาะลูกนั่งได้
บ่ไร
โดยเอาภาพก็อยากมวยเด้อแม่พี่น้องเนาะ
จ้ะ
ถ้าว่าลูกนั่งต้องนั่งห้องพระแม่นบ่
อืม สุขภาพมันบ่นั่นได้
โดย
มันบ่ยืน
แบบเจ้าเจ็บนี่เจ้าเจ็บแบบขาเอวลงมาหาขาบ่
เบิดนะเฮ้ยเบิด
เบิดเลยบ่
เบิด
โอ้ว่าแล้วเจ็บเจ็บเบิดตนเบิดโตเลยปวดไปเบิดเลย
เบิดบาด เบิดเลย เบิดเลยไปบ่ได้เลยเบิดพายเลยที่ตีนก็บ่ได้
นี่ มือนี่ก็ยิคัดนี่
มือก็คัดเนาะ
อืม
โดย
บ่ได้สู้เส้นขนนะ เพราะอะไรแค่เส้นขน
คือแม่ตู้นี่ก็ คอยเช็ดตนเช็ดโตอาบน้ำอิหยังให้ได้บ่ตุ
ล่าง
โดย
นอนตูดไปนะพอล่ำหด ไป
โอ้แบบเจ้าก็ขออนุญาตเนาะแบบเจ้าก็ลากไปเลย หรือว่าเราก็ทาดไปเองเรา
แล้วฉุกไปหลังเราแล้วฉุกไป
อ๋อให้เราก็ทาดไปเอง คือว่าแหละคนเฒ่าเนาะคนเฒ่าดูแลมันก็อยากลำบากแน่เนาะ
เธอว่า จูบบ่ได้แล้ว
โดย
คือแล้วจมบ่ได้แล้วคนเฒ่า
แล้วนึ่งข้าว
แต่อยากไปดีกาลุงนา โอ้ยยันล่มได้วะ
แล้ววันนี้มีตู้นึ่งข้าวนึ่งน้ำก็นึ่งได้หนิบ่
เมื่อคนนี้อยู่ตาราง
นึ่งอยู่ตารางอ้าวทางเฮือนบ่ได้นึ่งบ่จ้ะ
เขายันพุ่งฮะใช่
โอ้ยันพงใส่ฝาเฮือนยันไฟไหม้เฮือน
ยันมันแตก ยันไพ่แตกแล้ว
อ๋อ ยันไฟแตกยันไหม้เฮือนยันเอากันบ่ได้เนาะ
แล้วดมเนาะ
โดยเจ้าก็เลยลงข้างหดเข่าหนึ่งเข่าอยู่ตาราง
บ่มีนะจัง เจ้า
โอ้เที่ยวขึ้นเที่ยวลงบ่เมื่อยบ่แม่ตุ
บ่บอกแล้ว นั่นน่ะบอก
อันนี้เป็นเฮือนซานนะพ่อพี่น้องเอ้ย
มันลมนะจังว่าลูกหนึ่งเข้าแต่เช้า
อันนี้ประตูเฮือนบ่นี่
นี่พักกระตู
ประตูเฮือนเจ้า
เจ้า
เอาบ่ได้มีประตูบ่ใช่แม่ตุแบบเอาผ้าตองอัดเอาซื่อ
บ่ เออ
โอ้
บ่มี
แบบอันลูกอีหยังเจ้าลูกหลานเจ้าหนูบ่ได้มาเยี่ยมมาหยังบ่ลูกหลานแบบญาติพี่น้องของแม่ตู้นะ
แล้วแต่นี้ บัดมาก็มา เขามายามจิ เจาะ
โดย
เทื่อเลยกบเลยเขียดเขามาช่วย
แล้วกบละเขียกเอามาส่ง
ยังเทื่อก็ได้บ่ได้ก็แล้วเฮาแล้วเชื่อ จังว่าบางนี่มันจังเนาะเฮ้ย
บ่ได้อยู่ตู้
ยันว่าบ่ได้
บ่เอาบ่นุบก็ยาตู้มือเอาลงแล้วก็ได้ <laughs> โดยแม่ตู้แล้วก็
เออ
คือว่าเนาะแม่ตู้ก็นอนในกันได้นี่ได้บ่
เจ้า
โดย บัดนี้คือเฮามาในมื้อนี้เนาะตู้เนาะ ก็คือมีทางผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะตู้เด้อ เพิ่นก็คิดเอ็นดูสงสารอ้ายปัญญา
เจ้า
เพราะว่าเพิ่นเห็นอ้ายปัญญานี่ปวดตนปวดโตหรือว่าย่างบ่ได้เนาะ
เจ้า เจ้า
เพิ่นก็เลย ได้ฝากยามาให้
เจ้า
โดยยาน่ะเป็นยาลูกกลอนหรือว่ายาพื้นเมืองเนาะ เพิ่นฝากมาให้ทางเฮา
กิน
เดี๋ยวเฮาจะเอาให้เด้อ
อ่า
เดี๋ยวเฮาก็สิบอกวิธีการกินนำ
อ่า
โดย เดี๋ยวเฮาก็ถือมานำเนาะ เห็นเป็นยาลูกกลอนนี่คือ กิน หนึ่งเม็ดเด้อตู้เด้อกินข้าวแล้วจังกินเด้อ
เจ้า
ตอนนี้อ้ายปัญญาแล้วกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ
เอามากินนกก็ได้
โอ้เดี๋ยวเอาให้กินก่อนเม็ดหนึงเนาะ
เจ้า
โดยนี่ ก็คือยาเด้อตู้เด้อ
บอกคักเลย
อ่ะเดี๋ยวกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขออนุญาตเข้าไปหาแม่ตู้เพิ่นก่อนเนาะ
บอกคัก มาพี่ดอกมา
โดยอ่ะยับอีกตู้ยับไปทางนั้นอีกตู้ยับมาพี่อีกก็ได้หน่อยหนึง โดยพอละตู้นั่งนี่ละนั่งนี่ละ
ก่อนก่อนก่อน
โดย เนาะยับมาพี่อีกก็ได้ พี่ยับมาพี่ยับพี่
อ่ะได้
โอเคนั่งหั่นละแม่ตู้ โดย
ผู้จอกน้ำจอกกิน
เด้อเฮาสิบอกเด้อ
เจ้า
อันนี้น่ะเพิ่นให้กินหนึ่งเม็ดเด้อ กินหนึ่งเม็ดนี่คือหนึ่งเม็ดนี่ นี่หนึ่งเม็ดนี่นี่มันแตกแล้วนี่หนึ่งเม็ดนี่ จะให้อ้ายปัญญากินหลังอาหาร กินข้าวแล้วจะให้เรากินเด้อให้เราย่ำเราย่ำแหละเราย่ำให้เราอื่นเนี่ยเอาน้ำรองลง
เจ้า เจ้า
โดยให้กินมื้อละเม็ด กินตอนแลง
กินมื้อละเม็ดตอนแรกไม่ได้กิน
กินตอนแลงก็ได้ตอนใดก็ได้แต่ให้ได้มื้อละเม็ด
เจ้า
เด้อ โดยอันนี้มีตู้เก็บไว้
อ่ะให้กินนี่เลยละอ่ะ
ให้กินเดี๋ยวนี้บ่ น้ำเด้ได้หรือบ่
นี่น้ำทั้งหลังอ่ะ
อ่ะย่ำเลยอ้ายปัญญา
ย่ำ
คือน้ำอ้อยบ่ <laughs> อ้ายปัญญาคือน้ำอ้อยว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย่ำมันเป็นได้อ้ายปัญญาเย็นบ่ เย็นบ่
มอลีเห็นพอดีหอม
พอดีหอมบ่
หอมหอม
โอ้ย่ำเลยย่ำกินเบิดเลยย่ำแล้วก็ย่ำมุนๆแล้วก็เอาน้ำรองเด้อ
นี่น้ำทั้งหลัง
น้ำทางหลังอ้ายนะ
นี่ได้เลยว่ะ นี่ไรบ่น้ำ
เจ้าก็ยื้อมาดีกว่าไอ้เมฆกันนะ
แน่
<laughs> โดยอ่ะเดี๋ยวเฮาให้ก็ได้ไม่ตู้นั่งอยู่เนี่ยเนาะ
อืม
โดยอ่ะเดี๋ยวเอาน้ำให้อ้ายปัญญาก่อนให้พี่น้องเลย
นี่น่ะ จะเจาะ
โอ้
เออพวก
ลองกินเบิ่ง โดยให้อ้ายเพิ่นกินยาเนาะพี่น้องเลย
แล้ว บ่หลัง
โอ้ยนั่งลง
เย็นบ่
เออ
กินได้เย็นบ่
คักคักคัก
คักบ่
อืม
โดยลองกินเบิ่งเด้อครับอาการเป็นจังใดจังใดเดี๋ยวเฮาก็สิมาถาม อ้ายปัญญาอีกทีนึงเนาะ
เออ
ว่ากินยานี่ไปแล้วเป็นอะไรเนาะอาการดีขึ้นบ่ หรือว่า
ถ้าเอากับว่าอันนี้มันบ่ได้กินได้นะมันน้ำเย็นบ่ได้กินได้ไปใช้ก็บ่ได้กินมีแต่ต้ม
สาธุเอ้ย
อ๋อแม่ต้มบ่เออบ่เป็นหยังบัดหน้าก็แม่ตู้ต้มแล้วก็ให้ใส่ขวดเด้อ
เฮาต้มจะ
ถ้าว่าเพิ่นกิน
ต้มน้ำละทะน้ำลานี่ติ
โอ้ต้มน้ำละล่าก็ได้
นั่นต้มบ่ให้กินน่ะถ่ายได้ เพิ่นว่ามันบ่ถ่าย
โดยเราก็ทายากบ่
โอ้ยจนเบิดเดือนพุ่น
อ๋อ โดย
โอ้หอมดีเฮ้ย
หอมบ่อ้าย
เออหอมหอม
โอ้ยาดีเด้อค่ะเนาะ
ขอบคุณขอบใจหลาย
โดยบัดนี้เฮาก็มีอันนี้อีกเด้อแม่ตู้เด้อ อ่ะจกเบิ่งอยู่แม่ตู้ อันนี้เป็นหม้อเป็นอันตัวที่เฮาหายน้ำร้อนใส่ อ่ะจีกออกเลยแม่ตู้จีกออกเลย จีกได้บ่จีกออกจากถุงยางเลย
ยังว่าบ่เป็นบ่จักติ
เป็นเบิ่งเฮาสิจีกให้
ฉีกทางไหน เออฉีกพุ่น ต้มแต่น้ำละล่าชื่อ
โดยต้มแต่น้ำละล่าต้มน้ำอุ่นแล้วเจ้าก็หายชนิดพอมีหูอยู่เนาะ
เออ
แล้วแม่ก็เอานี่หมุนอัดเด้อ
จ้ะ
หมุนอัดไว้ แม่ก็บ่ต้องหายใส่มันเต็มลายเนาะหายพอดีแบบว่า
พอน้อยๆนะบ่แม่นสิกินเบิดยามมันบูด
โดยบ่แม่นมากินในตู้แบบ
เฮ้อ
หายนะฮะจะเอามาห่มใส่ตนใส่โต
เออ
ผมใช่นี่ห้องใช่นี่
เอาเต็มพุ่นบ่
คือห้องจะผ่าทะยังนี่ได้เอ้ย
โดย แม่นเวลาอันไหนก็ขออนุญาตเนาะ
เออมาเบิกออกแล้ว
นี่คือสมมติว่าอ้ายปัญญาเนาะ
อืม
อ้ายปัญญาเจ็บแม่นบ่อ้ายปัญญาก็ใส่แล้วก็ห้อง
เออ เออเออใช่ละใช่ละเออใช่ละ
หรือว่าเฮากระทม
ใช่ละใช่ละเออ
ตามบ่อนเจ็บเนาะ
เออเออ
ห่มหายน้ำร้อนใส่นี่ก็ห่ม
จ้ะ
เออ
ห่มอ้ายเพิ่นบ่อนใดเจ็บบ่อนใดปวดอ้ายปัญญาห่มใส่
เออ
เนาะ
เออบ่อนมันคัดมันยังแม่แน่ที่นี่คือมือนี่
จ้ะ เออบอกมาได้บ่
คือมือเนาะคือมืออ้ายคัดนี่อ้ายก็เอาห่มใส่น้ำร้อนเนาะ
เออ
น้ำอุ่นห่
เออเนี่ยแล้วนี่
มไป
มันอุ่นหั่นแหละเนาะ
โดยห่มใส่ตามเนื้อตามโตเนาะอ่ะคมลงอ้ายคือสมมุติว่าห่มทางนี้เจ็บทางนี้แม่นบ่
ก็ เออคัด
ก็ห่มนี่บ่คัดบ่นี่อ้ายคัดแม่นบ่
เออ
อ้ายก็เอาน้ำร้อนใส่แล้วก็อ้ายก็ห่มหรือว่า
เออ
อ้ายวางเป็นแป้นอ้ายก็นอนทับ
เออเออ
นอนทับใส่บังแอว
เออ
<laughs> ค่อยตัวเลย
บังแอว
บ่
จ้ะ
นี่เนาะ
เนี่ยมันเจ็บมันคัด
เออ
เต็งนี่นะนี่
โดยแม่นบ่ได้อ้ายเจ็บได้อ้ายหายใส่ได้อ้ายวางลงได้อ้ายนอนเต็งหรือว่าห่มไปเลยเนาะ
เออ เออ
คืออ้ายย่าคือสิเข้าใจอยู่นะอ้ายย่าเนาะ
เออหูแล้วหูแล้ว
โดยอ่ะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มียานำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
บอกก็คักแล้วบ่จื้อแล้วบอกให้มันจื้อ
อันนี้ได้กินมื้อละมิดได้เด้อ
มื้อละเม็ดนี่
โดยมื้อละมิดกินข้าวก่อนจังกินเด้อ
เออมื้อละเม็ด
โดยนี่อาไม่ตู้อาเมียนบาดนี้เนาะ
นี่เละคือกันบ่มาล่ะ
โดยยาอันเดียวกันให้กินเบิดถงก่อนตัวนี้เก็บไว้กินถงนี้ก่อนก็ได้
เออ
เอาไว้ตัวนั้นเอาไว้ตัวนั้น
เอาไว้ตัวนี้เนาะอันนี้ก็คือแม่ตู้ต้องต้มน้ำร้อนแล้วก็ให้ใส่
เจ้า
แล้วก็ให้ไอ้ย่านี่มาห่มหรือว่าไอ้ย่าจับได้อยู่เนาะ
เออ
โดย
มันได้ขมบ่ได้ขมบ่ได้หื้นดอกอันนี้
โอ้เป็นได้รสชาติไอ้
คัก
คักบ่
ชีนขึ้นมาหนึ่งคักกันยัง
ชีนคืนเย็นๆเนาะ
มันชื่นนี่คือกระบูนนี่แหละ
โดยเขาว่าอ้ายกินเนาะ คือสมมติว่าอ้ายกินเนาะสมมติว่าอ้ายกินอ้ายเย็นเนาะป้านี่ก็ได้ตู้ อ้ายกินป้านี่ได้ก็ได้อ้ายเย็นเนาะสมมติเรากินอ้ายอยู่ดีไม่แห้งหรือว่าอ้ายย่างไล่ลุกนั่งไล่แม่นบ่หรือว่าอ้ายบ่เจ็บบ่ปวด
เออ
ก็ถือว่ายาเนี่ยมันถือกับพยาธิอ้าย
เออแม่นแหละเป็นความเอื้อยแหละ
โดยแล้วมื้อนี้มีทางผู้ใหญ่ใจดีจากกรุงเทพเด้อ
เออ
เพิ่นเห็นนะเพิ่นฝากมาให้
เออฝากแล้ว
โดยเพิ่นก็คิดอินดูสงสารเจ้าเพิ่นก็อยากให้กินยาเพิ่น หรือว่าคนเคยกินนะเพิ่นน่ะดีเศร้าหั่นนะ
เออสาธุเอ้ยเอาคืนแน่
โดยแล้ววันนี้เพิ่นก็ ให้ทั้งเอื้อยไร่นี่เนาะเอามาให้เจ้าหรือว่าเพิ่นเอ็นเจ้าอินดูสงสารที่ว่าเจ้าลุกนั่งบ่ได้เจ็บปวดน้ำ
บ่ไล่แล้วมัน
แข้งน้ำขาหรือว่า ML เนาะ
แอวก็เต็งอยู่นะแอวนี่
โดย
เต็งนะแอวนี่
พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้ววันนี้เพิ่นก็มีอันเงินอีกเด้อ มีเงิน300 บาท
เออ
เพิ่นว่ามาให้ทั้งแม่ตู้หรือว่าให้ชุมเจ้าซื้อแนวอยู่แนวกินเดือเกือบไปแลกแป้งนัว
เออ
นะเพิ่นเห็นเจ้ากับแม่ตู้อยู่กันสองคนเนาะเพิ่นก็ว่าย่านบ่มีผู้ดูแล
นี่แหละ
โดย
ต้นน้ำฮ้อนใส่ต้น
เพิ่นผากมา300เด้อตู้เด้อ โดยแม่น เพิ่นผากมา300 บาทเพิ่นก็ติดมาเฮานี่แหละ300 บาทนี่แม่ตู้ก็อยากซื้อหยังก็ซื้อแล้วตู้เด้อ ซื้อเกลือปลาแดกแป้งนัวแหละเนาะ เนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเมียน
ขอบขอบใจเอ้ยอยู่ดีมีแห้ง
โดย เดี๋ยวเมียนน้ำแม่ตู้ก็ได้เนาะ
เออวันนี้ได้นะ
ตู้อะ โดยได้เงินในบัดนี้ก็คือว่าเป็นเงินกีบก็ตกอยู่แสนปลายพอได้เนาะตู้เนาะ โดย
บ่ได้จักได้หรอ
เงิน100 บาท
นะ
โอ้
พ่อให้เรา
โดย
ขอบใจเด้อเด้ออยู่ดีมีแห้ง
มีแห้งให้มัน
ให้มันให้ยืนเด้อเด้อ ไม่ ทุกไม่จมเฮ็ดหยังเฮ็ดไรเฮ็ดหน้ากับไม่ลุกไม่จมเลยเอ้ย
ลุกไม่จม
โดย
ให้มี
โดย
ให้มีเมื่อน่ะ
มีแห้งให้มันให้ยืน
ให้มันให้ยืน
โดย สาธุเนาะ
ให้มีเมื่อน่ะ
โดย <laughs> รวมทั้งที่อ้ายเพิ่นอยู่ฝั่งไทยพร้อมเนาะที่ว่าเพิ่นได้ฝากเงินมาให้กับยาเนาะ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะอ้ายปัญญาเนาะ
เอออยู่ดีมีแฮงเอา
รวมทั้งอ้ายปัญญาพร้อมเด้อ
เออสาธุ
โดย เนาะ
สาธุ
เด็ก
โดย
ให้เศร้าเบิดขอญาติดอกฟ้าให้เศร้าเบิดนี่
โดย ขอให้ดีให้เศร้าได้เนาะ
เออให้เศร้าเบิดนี่
ก็มีแต่ลองกินเบิ่งแล้วก็คำเป็นจังใดเดี๋ยวเฮาสิเข้ามาถ่ายอัปเดตให้ทางเพิ่นเบิ่งนำเนาะ
เออ
ถ้า มารอบหน้าน่ะขอให้อ้ายปัญญานั่งไล่หรือว่าย่างไล่เด้ออ้ายเด้อ
เออสาธุเว้ย
โดยโดย
ดีเศร้าแน่โอ้ย
โดยเป็นมาจะเข้าเดือน2เดือนเลยเนาะ
ตั้งแต่หอเขารับบินได้เอ้ย
โดยนั่นแหละจะว่าจะเข้า 2เดือน
ตั้งแต่หอเขารับบ่ดิน
3 เดือนออกมานี่นี่แล้ว
โดย3เดือนค่าแหละเนาะเดือนที่3นี่เนาะ
เดือน9นี่เดือน10เดือน11นี่12ออกมาแล้วสิเพ่งเนี่ยเดือน12นี่ก็ได้
ก็ถือว่านอนอยู่แบบนี้ก็โดนเติบเลยเนาะ
เออมันเป็นเอาได้ว่าสิ
โดยโดยโดยก็ทรมานเติบหนึ่งได้เนาะอ้ายเนาะ
มา
อ่ะจังใดก็ขอให้ดีให้เศร้าเด้อแม่ตู้ก็อยู่ดีมีแฮงเด้อตู้เด้อ
สาธุเอ้ย
โดยโดยอ่ะจังใดก็
ให้มันให้ยืน
<laughs> โดยก็มีแต่ให้อ้ายกินคือน้องบอกหั่นแหละเนาะ
เออกินนี่นะ
จื้ออยู่บ่อ้ายยา
เออเทื่อเม็ด
เทื่อละมิดหลังอาหารเด้ออ้ายเด้อ
เออเทื่อเม็ดกินข้าวแล้วกิน
โดยกินตอนแลงก็ได้
เออ ได้กินดอกอันนี้เอาไว้ต่างหากก่อนนะ
โดยโดยได้กินเบิดห่อหนึงก่อน
เพิ่นห่อหนึ่งพังเบิ่งซะก่อน
โดยค่ะว่ากินห่อนี่ดีมันเศร้าเนาะหรือว่าอาการดีขึ้น
อันนี้ก็ไว้ต้นหม้อน้ำอุ่นหายตรงนี้ไว้นี่
โดยนั่นแหละ โดยโดย <laughs> อ่ะจังใดก็สิได้เดินทางกลับแล้วสะเฮาก็มีเวียกไปทางหน้าเด้อแม่ตู้เด้อ
เจ้าเจ้า
โดยโดยสบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ
สบายดี
โดยสบายดีอ้ายนะ
สบาย
เออสบายดี
โดย
สบายดีเอ้ยเอ้ย
โดย โดยโอเคเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ได้คุยกับแม่ตู้หรือว่าเอายามาให้แม่ทั้งแม่ตู้เนาะหรือว่าเอาให้อ้ายย่าแหละพี่น้องเอ้ยก็ให้เพิ่นเรียบร้อยเฮาก็บอกวิธีการกินเพิ่นเนาะหรือว่ากินหลังอาหารนั่นแหละพี่น้องเอ้ย คือเห็นเลยเนาะครอบครัวเพิ่นก็มีกันอยู่สองคนพี่น้องเอ้ยนี่แหละอันนี้ก็เป็นทั้งเฮือนทั้งซ่านของแม่ตู้เพิ่นเนาะ ก็คือว่าเก่าแก่หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย โดยอันนี้ก็เป็นน้ำก๊อกหรือว่าแม่ตู้ก็ใช้น้ำก๊อกนี่แหละเนาะ โดยเพิ่นก็ยังอยู่น้ำก๊อกอยู่คือว่าแหละเนาะ โดย พี่น้องเอ้ย เนาะ จังใดก็ขอมุกขอบใจละลายเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของสาวไลแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยเป็นจังใดก็ทั้งสาวไลสิได้มาถ่ายอัปเดตหรือว่ามาโอ้มาร่วมหรือว่ามาถามอาการของอ้ายเพิ่นอีกทีหนึงเด้อพี่น้องเอ้ยเราลุ้นเราชมกันว่าอาการของอ้ายนี่กินยานี่ไปแล้วจะเป็นจังใดเนาะจะดีจะเศร้าหรือว่าแนวไรก็ค่อยมาเป็นกำลังใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยว่าสำหรับคลิปนี้สาวไลก็สิได้ขอตัวจบคลิปแล้วเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยสาวไลกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ